หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาษาพาที บทที่ 1 น้ำใส รู้จักคำนำเรื่อง โบ ไข่ เล้า ราด บิน ปีก ยิ้ม มอง ไหว้ รูป แคร่ ถ้วย ตะกร้า พึบพับ สีแดง สีเขียว ผู้หญิง หลังคา น้ำหวาน น้ำแข็ง น้ำแข็งกด น้ำแข็งใส ไม้เสียบ ย่ำเท้า กระติก นั่งยองๆ เต้นระบำ พรมส่งน้ำพุ ขำ อ้า ท่า พอ วาง บ้าง ถาม ห้าม ฝาก จึง แน่น ก่อน ก้อน รอบ ฟัก เก็บ คง อด ใคร พร้อม พรวด ใกล้ เหลือ หวาน จิบ โอ้โห เจ้าของ น่ากิน สำหรับ ชื่นใจ ขอโทษ ตั้งท่า สลับ เสียสละ รสชาติ น้ำใส ภูผา ภูผาอยู่ไหน เสียงเด็กผู้หญิงเรียกหา อยู่นี่ อยู่ทางนี้ เสียงภูผาดังมาจากเล้าไก่ น้ำใสเจ้าของผมทรงน้ำพุผูกโบ สีชมพูเดินยิ้มเข้ามา ในมือหิ้วกระติกน้ำแข็งมาด้วย ปีที่แล้วน้ำใสไปอยู่กับตายาย แต่ปีนี้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ พ่อของน้ำใสคือควาญมิ่ง เจ้าของพลายทะแนะ ช้างที่ชอบคนพูดเพราะนั่นเอง มีอะไรหรือน้ำใส ภูผาถาม ขอน้ำใสเก็บไข่บ้างนะ น้ำใสชอบ น้ำใสวางกระติกน้ำแข็งบนแคร่ เปิดประตูเล้าพรวดเข้าไป ไก่ทั้งเล้ากระพือปีกพึบพับ บางตัวบินชนหลังคา บางตัวส่งเสียงร้อง อุ๊ย ไก่ตกใจ ขอโทษนะจ๊ะ ไก่จ๋า น้ำใสขอโทษจ้า น้ำใสนั่งยองๆ ยกมือไหว้ไปรอบเล้า ใครเห็นคงอดขำไม่ได้ ภูผาส่งตะกร้าให้น้ำใส ทั้งสองคนช่วยกันเก็บไข่อย่างเงียบๆ ต่างรู้ว่าถ้าไก่ตกใจมันจะไม่ออกไข่ ภูผาเก็บไข่ไม่หมด เหลือไว้ให้แม่ไก่ฟักไข่บ้าง น้ำใสยืนรอจนภูผานำไข่ไปให้แม่ แล้วจึงชูกระติกน้ำแข็งในมือให้ภูผาดู มีของมาฝากภูผา และใบโบกใบบัวด้วย พูดจบน้ำใสวิ่งนำหน้าภูผาไปหาเพื่อนช้างทันที ใบโบกใบบัวชูงวงโบกหูแกว่งหางต้อนรับเพื่อนใหม่ เสียงกระดึงดังโป๊กเป๊ก กระพรวนดังกลุงกลิง น้ำใสเปิดกระติกน้ำแข็งให้ภูผาดู โอ้โห น้ำแข็งกด ภูผาร้องอย่างดีใจที่เห็นของชอบ น้ำแข็งใสถูกกดจนแน่นตามรูปถ้วยสี่แท่ง มีไม้เสียบสำหรับถือ ราดน้ำหวานสีเขียวสีแดงสลับสีดูน่ากิน ดึงไม้ออกก่อนนะภูผา แล้วป้อนใบบัว น้ำใสจะป้อนใบโบกเอง พอน้ำแข็งเข้าปากรสชาติหวานเย็น ใบโบกใบบัวส่ายงวงโบกหูแกว่งหาง และย่ำเท้าเหมือนเต้นระบำ เสียงโป๊กเป๊กกลุงกลิงดังเป็นจังหวะ ฮ่า ชื่นใจอร่อยจัง ภูผาและน้ำใสหยิบน้ำแข็งกดขึ้นมาดูดบ้าง เฮ้อ ชื่นใจอร่อยจัง ทั้งหวานทั้งเย็น ภูผาพูด โอ๊ะ โอ๊ะ ใบโบก อย่าแย่ง นี่ของน้ำใส เสียงน้ำใสเอะอะ ภูผาหันไปดู ใบโบกใช้งวงดึงแขนน้ำใสให้เข้าไปใกล้ พร้อมทั้งอ้าปากรอน้ำแข็งกดอีก อย่า อย่า ใบโบก เสียงภูผาร้องห้าม ตั้งท่าจะวิ่งเข้าไปช่วย แต่ไปไม่ได้ เพราะถูกใบบัวดึงแขนไว้เหมือนกัน น้ำใสและภูผาหันมามองหน้ากันหัวเราะดังลั่น แล้วทั้งสองก็เสียสละของอร่อยให้เพื่อนช้างที่น่ารักไป อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านคำและสังเกตพยัญชนะต้น มาอ่านพร้อมกันเลยนะครับ ไก่ดำ จำดี ปีจอ กอบัว ตัวโต ของเขา เสาผุ สุขา หาถุง หุงข้าว แม่น้ำ คำพูด รูดม่าน งานวัด นัดแนะ อ่านคำและสังเกตสระ มานะ ปะผุ จุใจ ไปเกาะ เงาะดี สีเทา เสาไฟ ไฝดำ คำขอ งอมือ ถือสา มาเถอะ เลอะเทอะ เฉอะแฉะ แคะหู ชูฝา ตายาย พายเรือ เสื่อสาด คาดเอว อ่านคำและสังเกตตัวสะกด เสียงดัง ทั้งสอง ร้องห้าม ถามตอบ รอบดึก นึกถึง ดึงแขน แน่นเหนียว เลี้ยวซ้าย ย้ายของ มองกัน หันตาม 3 เดือน เพื่อนช้าง หางแกว่ง แย่งชิง วิ่งแข่ง แสงแดด แปดศอก บอกกล่าว อ่านผันวรรณยุกต์อักษรกลาง กอไอ ไก ไกไม้เอกไก่ ไก่ไม้โทไก้ ไก่ไม้ตรีไก้ ไก่ไม้จัตวาไก๋ ไก่ ไก่ ไก้ ไก๋ ไก๋ จออา จา จาไม้เอกจ๋า จาไม้โทจ้า จาไม้ตรีจ๊า จาไม้จัตวาจ๋า จา จ่า จ้า จ๊า จ๋า ดออำ ดำ ดำเอกดำ ดำไม้โทด้ำ ดำไม้ตรีด้ำ ดำไม้จัตวาดำ ดำ ด่ำ ด้ำ ดำ ดำ บออางอ บาง บางไม้เอกบาง บางไม้โทบ้าง บางไม้ตรีบ้าง บางไม้จัตวาบาง บาง บ่าง บ้าง บัง บาง ตอแอนอ แตน แตนไม้เอกแตน แตนไม้โทแต้น แตนไม้ตรีแต้น แตนไม้จัตวาแต๋น แตน แต่น แต้น แต๋น แต๋น ฝึกอ่านคำ พ่อแม่ แก้ไข ให้ช่วย ด้วยกัน วันพระ จ๊ะจ๋า น่ารัก ฟักไข่ ไก่ตื่น ชื่นใจ ใช้ดี ปีก่อน ต้อนรับ กลับแล้ว แก้วน้ำ ย่ำเท้า เข้าไป ไม่ยุ่ง กลุงกลิง ฉิ่งฉับ รับน้อง ร้องเรียก เปียกโชก ป๊กเป๊ก ฝึกอ่านประโยค แม่ไก่ออกไข่ น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผา ภูผาและน้ำใสหัวเราะดังลั่น น้ำใสป้อนน้ำแข็งกดให้ใบโบก ใบโบกชูงวง แต่ใบบัวแกว่งหาง อ่านคล่องร้องเล่น เย็นเย็น โป๊กเป๊กกลุงกลิง กลุงกลิง น้ำแข็งอร่อยจริง ขอกินอีกหน่อย ลูกช้างชอบกินน้ำแข็งกด ราดน้ำแดงสีสด ชื่นใจไม่น้อย ขออีก ขออีก ช้างชอบ เย็นเย็น กรอบกรอบ อร่อยอร่อย เอกสารอ้างอิงหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิตภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551